สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Dogtezchannel
วันนี้เราจะพาทุกคนไปบุกร้านบางยานะครับ ที่หลาย ๆ คนถามกันเลยว่าร้านอยู่ไหนอ่ะ
เท่าไหร่
ดีดคลิปเก่าให้ดูก่อน
ร้าน
หมวกสองใบ
อ่า
เสื้อสองตัว
เสื้อสามตัว
เสื้อสามตัว
เสื้อสามตัวพันสาม
ตกเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่นี่เอามาให้ดูก่อนหนึ่งสองใบนี้ปึ๊บ
เสื้อ
หนึ่งสอง
นี่
สาม
นี่ร้านนี้เลย แต่ว่าร้านในคลิปเก่านี้อยู่ใน เดอะแคมป์
The Camp นะครับ
นะครับ แต่วันนี้เราจะมาสาขาใหญ่นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์บอกเลยร้านนี้เด็ดดวงแล้วก็ราคาถูกถูก ตอนนี้เราก็อยู่กับบางยานะบางยาสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับบางยาสวัสดีครับมาถามบางยาก่อนดีกว่าว่าบางยามีชื่อร้านไหมอันนี้
อ่าชื่อร้าน camp สองสองครับผม
มีสองสาขาใช่ไหมครับบาง
อ่าไม่ใช่ครับ camp สองสองนี้คือเริ่มต้นของบางทำงานไปปากีครั้งแรกคือเป็นชื่อของสถานที่ที่บางไป
อ๋อ
เป็นชื่อโพรนาฮายีแคมป์
อ๋อ โอ
ปีสองพันสองครับ
้
นี่แปดปีมาแล้วใช่ไหมบาง
ใช่ขายมาอาชีพก็ตั้งแต่ปีสี่สิบ
เราไปดูในร้านกันเลยว่าร้านบางอย่างนั้นขายอะไรบ้าง
อ่าเรามาดูกันว่าของมีอะไรบ้าง
เชิญครับเชิญครับ
ได้
ว่าก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Dogtezchannel ด้วยครับผม
ครับผม ไป ไปดูกันเลยไอ้ของมือสองเนี่ยทำไมต้องเป็นปากี
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะของมือสองที่จริงมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นปากีความเป็นมาของผ้ามือสองนี่สมัยที่บางขายแรกๆปากียังไม่มีใครรู้จักบางขายปีสี่สิบบางรู้จักคำว่ายะริงบางปูปาลัดณตะบงยะลาคือถามว่าปากียังไม่มีครับ
บางปูที่สมุทรปราการไหมบาง
อ่าบางปูนี่จะอยู่ในอำเภอยะหริ่งเหมือนกันครับโกดังใหญ่ในจังหวัดปัตตานีก่อนสี่สิบก่อนก่อนสามสิบนะครับจุดเริ่มต้นที่ว่าได้เข้ามาในกรุงเทพก็คือจากคนใต้เข้ามาขายในสนามหลวงแรกๆก่อนที่จะมีสวนจตุจักร
สมัยสวนจตุจักรยังไม่มี
อุ้ย อุ้ยยังไม่มีสวนจตุจักร
ใต้นี่เขาเล่นกันแล้วเขาเขาใส่กันแล้วครับก็ราคาก็ตามสมัยนะครับสำหรับบางไม่จำเป็นต้องปากีครับพูดถึงว่าทำไมผ้ามือสองต้องปากีเพราะทุกวันนี้ของปากีนำเข้ามาเยอะครับเขาเพิ่งรู้ว่าที่ตรงนั้นน่ะคือเยอะที่สุดในเอเชีย
นี่เป็นโซนแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นโซนแจ็คเก็ตนะครับยังยังเรายังแขวนอ่ารวมๆกันอยู่ครับเพราะเรายังทำร้านยังไม่เสร็จนะครับทำไปเรื่อยๆพอทำกันเองนะครับก็มีพวกแจ็คเก็ตเก้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
สองพันวินเทจอะไรก็คือจะมีหมดเลยอะครับตอนนี้ยังยังยังไม่ได้แยกประเภทว่าตรงนี้ต้องเป็นโซนอะไรโซนอะไร
ของในร้านเนี่ยมาจากปากีสถานทุกอย่างเลยไหมครั่บ
อาไม่ครับผมไม่ได้เจาะจงครับผมเจอที่ไหนผมซื้อมาหมดผมซื้อทุก
อ๋อ
อ๋อ
อย่างไม่ได้เจาะจงว่าต้องซื้อที่นั่นที่นี่ที่นั่นของใครไม่เจาะจงครับส่วนใหญ่จะมาจากปากีหมดเลยครับ
อ๋อ ตอนที่บาง อ๋อมาจากปากีสถานหมดเลย
อืม เห็นหน้าร้านมีแบบเปิดกระสอบ
ใช่
ก็มีเกือบทุกวันนะครับคือเราพยายามที่จะดึงลูกค้าให้พ่อค้าทั้งลูกค้ามามารับเราเพราะเราใครส่งด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้เน้นขายปลีกมากมาย
ผมมาได้ยินมาว่าบังเนี่ยเป็น เขาเรียกว่ากระบี่มือหนึ่งของปากีเลย
อ่าไม่
สำหรับชาวไทยเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับยังยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะเราเราเรา
อันนี้ อันนี้ถ่อมตัวถ่อมตัว
เราเรายังเรายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไปบ่อยนะบางปากี
อ่าปากีปกติแล้วถ้าว่าชั่วโมงที่บินดีๆนะครับปีหนึ่งก็ประมาณห้าหกครั้งครับ
โหถือว่าบ่อยนะครับบัง
แต่แต่ถ้าว่าติดขัดหน่อยก็ปีหนึ่งสองครั้งถึงสามครั้งเพราะว่าปากีมันทำรอบได้แค่เต็มที่ก็สามเดือนครั้ง
แล้วถามนิดนึงบางทำไมของในปากีถึงมีเยอะขนาดนั้น
ในปากีจริงๆที่มาของเสื้อผ้าในปากีนะครับมาเป็นของบริจาคให้โลกที่สามคือเสื้อผ้าจริงๆพวกนี้เป็นของบริจาคที่พูดง่ายๆขยะอเมริกา
ครับ
โอ้
อเมริกาไม่เอายุโรปไม่เอาญี่ปุ่นก็ไม่เอาที่เขาทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ทิ้งบ้านเราทุกวันนี้
อ๋อ
ดันเสื้อผ้ามาเป็นตัวที่เขาเล่น
ไปปากี อืม
ตัวที่เขาเล่นแล้วก็จากที่ว่าเขาเอาไปให้คนปากีเขาไม่ใส่เพราะเขามีเสื้อผ้าของเขาเป็นเรียบร้อยอยู่แล้ว
ให้เยอะเกิน
ใช่มันมันมันเขาว่าเยอะไหมแต่ของมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่ามันปากีเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเหมือนเราสมบัติ
ให้เยอะเกิน ครับ
โชคดีมาก
ที่ไม่มีใครรู้เลยว่านี่คือสมบัติอันล้ำค่าที่ว่าชาวโลกกำลังเล่นอยู่
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ขยะที่เปลี่ยนเป็นทองได้
ใช่
ส่งมาที่ปากีนี้ทำมานานยังครับ
ปากีนี้เขาทำสัญญากับผู้สูงอายุ ยู เอ็น นะร้อยปีอะครับตอนนี้ผ่านมาห้าสิบกว่าปีแล้ว
อือหือ
โอ้แต่บางก็เข้าช่วงกลางๆเหมือนกันนะ
ใช่
ยี่สิบสามสิบปีแล้วอะ
บางก็เข้าช่วงกลางช่วงที่ว่าของเวิร์ดคู่ห้าสิบบาท
อะไร
ของเวิร์ดอเมริกาคู่ห้าสิบบาท
คอนเวิร์ตคู่ห้าสิบบาท คนไปอเมริกาถูกไหมบาง
แล้วแล้วสามดวงสามดีมันมีไหมครับบัง
ใช่ครับ โอ้แต่คนสามดีอะครับแค่ยืนมองอย่างเงี้ยดึงสามารถดึงได้เลยครับ
โอ้ย
วิ เมื่อกี่ปีที่แล้วบาง
เมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วครับ
สิบห้าสิบหกปีที่แล้ว
มีอย่างนี้ไหมครับบังมีอย่างนี้ไหม
โอ้อย่างนี้เขาเขาเขาเรียกว่าขยะเลย
โอ้โห
สมัยนั้นบ้านเรานิวาน่าบางขายแรกที่ขายอยู่สามร้อยห้าสิบบาทเสื้อ
โอ้โ
เก้าศูนย์
ทัวร์
ห
เสื้อทัวร์
เก้า อ่าเก้าศูนย์แทบจะขายไม่ได้ครับตอนนั้นสมมติจะขายแปดศูนย์นะ
อืม
เมื่อประมาณสิบห้าสิบหกปีที่แล้วอ่ะตัวนี้
ใช่ ยังยังยัง
นี่
ตัวนี้ราคา
ยังไม่
คาฮาร์ด
เท่าไหร่ครับ
อ่าบางขายอยู่พันห้าครับ
พันห้า
อุ้ยพันห้าเองนะ
ดูดิ
นี่บอกพอจะบอกปีบอกอะไรได้ไหมบ้าง
ปีอันนี้ตัวใหม่ครับเกินไม่น่าจะต่ำกว่าแปดศูนย์เก้าศูนย์ครับอ่าซับในมันยังรุ่นใหม่ครับ อย่างถ้าว่าตัวเก่าจะเป็นตัวนู้นครับตอนนั้นจะ
อืม
ปี
อยู่ประมาณแปดศูนย์นะครับ
เราไม่รู้เรื่องไม่มีข้อมูลเลยนะเพราะว่าของบางยาเนี่ยคือมารู้สาย
เออไม่มีไม่มีไม่มีเลย หลากหลายหลากหลาย
มารู้สายจริง
บางบอกว่ามียันผ้าปูที่นอน
มีครับ
คือแบบคือต้องใช้คำว่าแบบว่าขายได้หมดอะไรที่บางขายบางขายหมด
อ่า บางเป็นพ่อค้า
อืม
ไม่ได้เป็นคนสะสมคือทุกอย่างอะไรที่เราขายได้เราซื้อมาขายหมด
บางขายมาเยอะมากแล้วก็มีของแบบผ่านตัวมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับบางถ้าสมมติผมให้บังอ่ะดีดนิ้วทีหนึ่งบังจะเลือกอะไรกลับมา
อ่าครับ เสื้อยืด
เสื้อยืดตัวไหน
ตัวแรกที่ผมขายตัวแรกที่เป็นกำลังใจในชีวิตที่ผมได้ขายผ้า
อืม เป็นตัวไหนบ้าง
เป็นเสื้อทัวร์
เสื้อทัวร์
เสื้อทัวร์ปีเก้าสิบ
ปีเก้าศูนย์
ขายไปสองร้อยห้าสิบบาทสมัยนั้นสองร้อยห้าสิบบาทผมว่าเสื้อทัวร์ปีเก้าสิบนี้
แพง
แพงเลยนะมีวงเป็นวงการเนโรสครับ
เป็นวงอะไรครับบัง กันโรด้วยเอ้
การเนโรส อืม
ย
ลายไหนบางจำได้ไหม
ลายผู้หญิงไฟห้างครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับบังรู้สึกผูกพันไหมกับของมือสองบังรู้สึกไงกับมัน
ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเส้นเลือดวิ่งอยู่ในร่างกายมันเป็นชีวิตประจำวันของมันไปแล้วเสื้อยังไม่ซักก็ใส่บางทีถูกใจเจอจับใส่เลยก็มี
อ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่า
ว่ามันมีโซนไหนและมีโซนไหนครับบัง
อ่ามีที่เป็นที่ไหนล่ะ
ก็จะมีเสื้อยืดอะครับที่ลงตอนนี้ครับ
นี่ตัวแปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับสามตัวสองร้อยอันนี้ก็
สามตัวสองร้อย
เดี๋ยวเราจะมาคัดกันนะครับ
ร้อยห้าสิบ ตัวละร้อยห้าสิบสามตัวสี่ร้อย
เฮ้ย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 
สตาร์เทค
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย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 เอามานี่เอามานี่
อะไรอะไรอะไรกูจับกูจับกูจับอะไร
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ต้องบอกว่าโซนกันชิบหายครับพวกนี้แต่
สตาร์เทคสตาร์เทค
อันนี้ก็คือบางเขาปล่อยให้คัดได้เลย
ก็คือ
คัดได้เลยครับตามสบายได้
แยกเป็นกองๆใช่ไหมครับบาง
กี่กี่บาทครับบัง
ครับผม กองไหนครับกองกองนี้แปดสิบบาท
เอาแปดสิบบาทผมเอาครับ
สามตัวสองร้อย
หนังหนังอันนี้หนัง
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้ถ่ายถ่ายกันไปเลยถ่ายกันไปเลย
เออ บางครับบางถ่ายแล้วกันครับบาง <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนของเสื้อยืดแล้วโซนนี้ครับบาง
โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นของมีราคาหน่อยครับ
โอ้ยนี่ไงครับแปดศูนย์
อ๋อของที่แบบว่าราคาอัพขึ้นมา
คือทุกแนวถูกไหมบังเก้าศูนย์ แปดศูนย์วงสามดีฮาเล่
ใช่ครับมันจะมีหมดเลย สาม ดีจะ สาม ดี ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับอ๋อครับเพราะว่าสามดี
นู่นไงมีอยู่ตัวหนึ่ง
สาม ดี ทำว่าสำหรับบางพ่อค้ากำไรไม่ค่อยได้
ตัวนี้ก็เป็นเสื้อยืดนะครับแต่ว่าก็ยังจัดไม่เสร็จนะบังเพราะว่าเปิด
เสื้อยืด ยังครับร้าน
เดินรวม
เปิดมากี่เดือนเองบัง
คือคือร้านตัวเนี้ยแต่ข้างล่างเนี่ยบางยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อือฮึแล้วร้านที่เดอะแคมป์ก็ยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
ยัง เดอะแคมป์ตอนนี้ปิดแล้วครับเพราะว่าย้ายมาอยู่นี่หมดเลย
หมดสัญญาแล้ว
อ๋อเรียบร้อยครับตอนนี้ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนที่เราไปเดอะแคมป์นะครับก็ตอนนี้
ไม่ต้องไปมานี่เลย
ไม่ต้องไปแล้วมาที่นี่เลยนะครับมารวมกันที่นี่เลย
ยกมานี่เลยครับ
ฟังครับ
ทีเดียว
ตัวนี้เท่าไหร่
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้านะ
โคตรชอบลายเลยลายมันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ปั่น
ดูดิดูดิลายปั่นดิ
ปั่น
ผมไม่ได้ดูถูกสัตว์ดำนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมเกลียดอเมริกา
ต้องบอกว่านี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบว่าคนละอารมณ์เลยนะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้จะเป็นแจ็คเก็ตที่แบบว่ามี
อืม
workwear ใช่ไหมครับบาง
ใช่
อ่าฮะ
มีของเก่าแล้วก็จะมีเสื้อชงเสื้อเชิ้ตอะไรด้วยอันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อยืดที่
ใช่
เสื้อยืด
ราคาขึ้นมาอีกหน่อยอีกโซนไหนครับบาง
ก็เป็นโซนปะปนนะครับตรงนี้
อันนี้เหมือนเป็นมติรวมๆแล้วบัง
โซนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าส่งมาจะเป็น รวมๆหมดเลยครับจะมีวินเทจมีกระเป๋ามีผ้าคือที่จริงอ่ะโซนนี้จะเป็นโซนวินเทจทั้งหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่จริงแต่ว่าเราเราคือยังจัดไม่ได้อย่างมือกับเสื้อเนี่ยบิ๊กอี
โหบิ๊กอีครับบาง
อ่าบีเก้อะไรพวกนี้อันนี้ก็บิ๊กอีกางเกงครับ
อ๋อ ขายไหมครับบาง
ขายทุกอย่างครับ
ขายทุกอย่างไม่มีเก็บนะครับคือถ้าสมมุติว่าผมเห็นสวยๆปุ๊บดึงมาทุกตัวมีราคาหมดแต่ก็ดูเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ไม่มีโชว์ครับไม่ขายหมดเลย นี่แหละก็ตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นผ้านะมีทุกอย่างนะมีหมดเลยครับกระโปรงก็มีนะ
เนี่ยผมผมชอบแบบ feel feel ที่แบบไม่
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเน้นแบรนด์นะครับแต่ว่าคือปีได้ทั้งเจ็ดศูนย์หกศูนย์บางมีหมดเลย
ใช่ครับไม่ ครับ มีหมดครับหนังสืออะไรเราก็มีขายครับผมมี
ไปฟุกๆนี่เจอแบบว่ายี่สองศูนย์สี่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยผมลึกมากไป
มีมีครับผมพวกหนังสือกระเป๋าอะไรเราก็ขายหมดเลยครับ
บางมีโอกาสไปปากีครั้งแรกได้ไง
อากีครั้งแรกนี้อาจจะบอกว่าดวงอะครับเกิดจากสถานที่สถานที่ไม่มีใครอยากไปแล้วก็บังได้รู้จักนะแล้วก็บังได้ไปปากีชีวิตก็ไม่ได้คิดฝันว่าจะได้ไปปากีทุกอย่างมันหลังมือเป็นหน้ามือจากที่เลวร้ายกลายเป็นดีความผิดพลาดของเราในชีวิตทำให้เราเลวร้ายแล้วก็เรารู้จักตรงนั้นเราได้ไปปากีได้เริ่มงานดีๆ
เป็น สมมติว่ามีคนจ้างให้บางเปลี่ยนอาชีพบางจะเปลี่ยน
กล้าให้ไหมครับเดือนละสามแสนถ้าว่าหมดหมด feel หมด power หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอเป็นชาวสวนเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกโซนแจ็คเก็ต
อุ้ยตัวนี้สวย
พวกทหารพวกอะไรพวกนี้ครับมี
เฮ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยสามสี่ตัวแล้วบังไม่ใช่
อย่างนี้มีมีแบบมีอะไรที่เขาคิดกันไหมครับบาง
ผมจัดให้
ตอนนี้ครับ
ช่วงอืมตอนนี้ที่เขาคิดกันขายดีๆ
ถ้าแจ็คเก็ตช่วงนี้ก็ ขายดีๆบ้านเรานี่จะเป็นเก้าสิบ
เก้าศูนย์
ใช่
จะคิดเก้าศูนย์ก็คือโซนตรงนู้น
พวกใช่จะเป็นทรงนู้นมากกว่า
แบบสปอร์ตสปอร์ต
อ๋อ
อ่ากับสปอร์ตใช่ครับอันนี้พวกนี้พวกปีเก้าสิบ
หน่อยใช่ไหมบัง
แปดสิบก็มีวินเทจก็มีนะอยู่ในนี้
ต้องหานิดนึง
<laughs> ต้องต้องต้องแขวะครับมีครับมี ตัวนี้ก็ประมาณแปดสิบนะครับ
อย่างไอตัวเนี้ยบัง
แปดสิบเจ็ดสิบ
ผมต้องดูยังไงถึงจะรู้ว่ามันวินเทจ
อ่าสำหรับบางอ่ะดูเนื้อผ้าบางก็รู้แต่ว่าสำหรับอ่าคนที่ว่าเพิ่ง
อ่า
มือใหม่อย่างพวกผมเนี่ย
เล่นมือใหม่อย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ต้องหาซื้อที่เขาไว้ใจได้เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ของรีเมคมันมีเยอะมาก
อืม
ใช่
ใช่
แล้ว
รีโป
ใช่
ก็
ผมดูไม่ออกจริงนะสายเนี้ย
พวกพวกกระดุมพวกซิปอะไรพวกนี้มันจะมีบอกปีผลิตมันกับทารอนคอมมาคราวพวกนี้
มีมีหมด
วาย เคเค
อืม
มันจะ
วาย เคเค
มันจะบอกปีหมดเลยครับพวกนี้เรื่องปีบางก็ไม่ค่อยถนัดบางจะถนัดเรื่อง
อืม
เนื้อผ้า
ดูเนื้อผ้าดู pattern การทำมากกว่าของบางนี่ไม่พอใจมาคืนครับ
อืม
โอ
โอ้ย
้ย
มาคืนได้ครับ
แสดงว่าผมก็สามารถลักไก่ได้เอาไปใส่เบื่อแล้วก็เปลี่ยน
อ่ะยังงั้นไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นผ้าเม็กซิกันเหรอครับ
ใช่เป็นพรมก็มีเป็นผ้าก็มีปันโจก็มีครับ
เขาใช้งานยังไงครับบัง
คือใช้งานจริงๆเขาไว้ปูไว้ปูนั่งเมืองเมืองที่มันหนาวมาบ้านเราก็จะเอาไปแบบ
แอน
ทำโซฟาหรือไม่ก็หน้าโซฟาเนี่ยจะปูพวกนี้ปูปูข้างล่างหน้าโซฟา
อืม
แล้วกระสอบนี่บางขายขายยังไงครับ
อ่ากระสอบนี้ สีขาวเนี่ยจะเป็นกระสอบที่ว่าเปิดแล้ว
โอ
อืม
้
เปิดแล้วแล้วก็บางทีเราก็ตัวไหนที่เป็นตัวต่างชาติต้องการตัวที่ยังไม่เล่นเราก็จะเก็บเก็บเก็บเราขายผ้ามานานเราจะมีเซนส์ในตัวของมันเองว่าตัวนี้อาจจะมีอนาคตตัวนี้ขายได้อนาคตหรือว่าตัวนี้ขายไม่ได้โรโลเขาเรียกว่าระบบการจัดการของมันนะครับ
อุ้ย อ๋อ แสดงว่าในนี้มีขุมทรัพย์อยู่ใช่ไหมครับ
แต่แต่ ใช่ แต่พูดจริงนะพูดถึงของวินเทจมันมาเป็นช่วง
ใช่มันมา
ใช่มา
มัน
คือในเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเราไล่เปิดนะผมว่าเจอของเด็ดเจอมัดย้อมแล้วกูเจอมัดย้อมเลย
อยากเปิดแล้วกูอยากเปิดแล้วอีกเลยอยากเปิด
อันนี้ก็จะเป็นโซนเก็บของ
อ่าตัว
ใช่
ถ้ามีคนมาขอซื้อได้ไหมครับ
ขายครับ
ขายเหมือนกันขายหมด
ในนี้จะไม่มีเสื้อยืดครับเพราะว่าเสื้อยืดตอนนี้เราเอาไม่ทันเสื้อยืดคือสมมติมาปุ๊บจะไปมาจะไปมา
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นนอกจากไทยแล้วเนี่ยนอกจากบางคือเป็นคนไทยถูกไหมไปแบบมีชาติไหนที่ทำแบบเราบ้างไหม
อ่ะฮะ มีครับมีญี่ปุ่นมีเกาหลีมีจีนยุโรปก็มีเข้ามาอังกฤษอเมริกาก็มีครับประเทศปากีเขาเปิดเรียบร้อยแล้วเป็นธุรกิจไปแล้วแต่ก่อนคนที่ว่าไปปากีกลัวระเบิดกลัวลูกกระสุนมันไม่มีแล้ว
จุด
คือไปกันอ่ะก่อนอาจจะมีไอ้ระบงระเบิดอันนี้ไปปุ๊บถามดีเปล่า
อืม
เสื้อวงเปล่า
มันเปลี่ยนไปแล้วครับคำว่าไปปากีคืออาจจะเป็นความฝันของหลายๆคนอยากไปใช่ป่ะแต่สำหรับชั่วโมงนี้บางบอกได้เลยยาเลยครับ
เก้าศูนย์เปล่า ใช่ครับ
อืม
มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด
โอ
อืมไป้ก็ไม่รู้จะเจออะไร
บางเรามีเงินอยู่ที่นี่พันหนึ่งเราสามารถที่จะซื้อของที่นี่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเราไปที่นู่นพันหนึ่งถ้าเขาจับไตรถติดคุณไม่มีโอกาสได้ซื้อ
อืม
เขาไม่ใช่ว่าพันหนึ่งทุกคนเขาก็อยากได้เงินใช่ไหม
ใช่
พันหนึ่ง ถ้าซื้อเนี่ย พ่อค้าเขาเพิ่มราคาอีก คือสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาของอยู่หน้าตักเราเจรจากันไม่ลงตัวก็มีเพื่อในเมื่อเขาจับทางเราถือว่าของชิ้นนี้เราต้องการแน่นอนก็จะเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆเขาว่าอยู่เมืองไทยนี่คนใจร้อนนะถ้าคนใจร้อนไปปากีเพราะว่าห้านาทีชกครั้งจิตวิทยาทำให้คนโมโหนี่เยอะมาก
เยอะ บางบางซัดไปแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าไม่เคยซัด
อยากเห็นบอกว่าจะให้พวกผมเปิดกระสอบด้วยจะเปิดอันไหน
อ่าถ้าจะเปิดถ้ ถ้าจะเปิดดูตอนนี้ก็มีกระสอบ mix jacket อ่ะ
เอ้ยมีแจ็คเก็ตนะ
นี่ mix อ่า mix jacket นี่เป็นกระสอบอ่าผสมอะครับ
คือ ต้องบอกว่าเรา exclusive มากๆถูกไหมถ้าเป็นคนอื่นนี่มาได้เปิดไหมบ้าง
สุดๆเลย
อ่าถ้าว่าไม่ใช่พ่อค้าไม่ให้เปิดครับ คือถ้าว่าเปิดดูคือศึกษาให้ศึกษาให้อะไรให้รู้ว่าเออที่นี่มีของแบบนี้นะ
ครับ
เราเราก็สนับสนุน
โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานนี้ครับอันดับแรกเลยใจต้องชอบก่อนคำว่าการเรียนรู้การศึกษามันก็ต้องมีมั่งนิดหน่อยบางเป็นคนไม่ได้ศึกษาเรื่องเสื้อผ้าเป็นคนที่ว่ารู้จักแค่ใส่รู้จักเนื้อผ้าว่าอันนี้ดีใส่ไม่ร้อนใส่สบายถามว่าปีผลิตปีอะไรบางไม่ค่อยรู้จักส่วนมากจะได้จากลูกค้าบ้างหาเสื้อตัวนี้ให้ผมแล้วนะบางทีเราไม่รู้อะไรคือปีเก้าสิบเราศึกษาทีหลังว่าอ๋อนี่ตกปีเก้าสิบนะคือเราดูดูจากตรงนี้ปีผลิต แล้วก็เรื่องใหญ่ที่สุดเลยที่คนไม่ค่อยทำกันระบบบัญชีเรื่องใหญ่ของเสื้อผ้ามือสองอาจจะมองข้ามว่าผมขายแค่วันละสี่ห้าร้อยแต่บัญชีมันเป็นสำคัญมากสำคัญมากๆถ้าเรารู้ตัวเลขรู้ยอดขายรู้ยอดซื้อแค่คร่าวๆแค่รายรับรายจ่ายแล้วก็คงเหลือเราจะใช้เงินไม่สะเปะสะปะแล้วก็สำคัญที่สุดวงการนี้ใจต้องซื่อสัตย์
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเปิดกระสอบไปกระสอบ
เปิดกระสอบ
Big Jacket นะครับ
ผมมองว่าแม่งน่าค้นหา
อ่าแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มากๆ จะดูใช่ไหมพีหน้าครับผม
อี พี หน้าครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมร้านบางยาอยู่ที่
กด subscribe ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับ
อ่า
ตลาดรถไฟศรีนครินทร์
โกดังหกหนึ่งถึงสี่ครับผม
นี่เลยป้ายหกหกนี่เลยอ่า
อ๋อ เอาง่ายคือถ้าอยากมาร้านบางยาตะโกนลั่นๆเลยร้านบางยาอยู่ไหนเดี๋ยวก็มาแน่นอนยังไงไปแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เปิดกระสอบเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับ
อ่า
ต้องลุ้นต้องลุ้น
มาครับผมมาแล้วนะครับ
มาแล้วแจ็คเก็ตทั้งนั้น
เทียนโอลิมปิกครับ
โอ้ยอันนี้สวย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ
โอลิมปิกเก้าศูนย์ใช่ไหมวะ
เก้าศูนย์
กูเจอหม้อห้อมว่ะ
ไม่ใช่มอม เฮ้ยมอมเหรอ
เจอหม้อห้อมว่ะ
ไม่ใช่โอ้ยสวยเนี่ย